หมวยฟ้าเขาเป็นอินฟลูแพทรู้จักไหมหมวยฟ้า คุณหมวยฟ้าอินฟลูสายให้ความรู้ด้านศัลยกรรม
ค่ะแม่
คุณหมวยฟ้าเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยเรื่องราวหนึ่งค่ะซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้มีการดำเนินการฟ้องร้องคลินิกศัลยกรรมดัง
อืม
หลังจากที่ไปผ่าตัดทำศัลยกรรมหน้าอกแต่ว่าต่อมาเนี่ยมันเกิดแผลลุกลาม พอไปแก้เนี่ยเขาบอกว่า ถูกตัดหัวนมออกไป
อืม
โดยไม่ได้รับความยินยอมก่อน
อืม
เขาก็เลยบอกว่า
หมายถึงตอนแก้ไม่ใช่ตอนทำครั้งแรก
ตอนแก้ตอนไปแก้เขาบอกว่ามันมีปัญหาตอนทำแล้วมีปัญหาพอตอนไปแก้ก็ถูกตัดหัวนมออกไปโดยไม่ได้รับความยินยอมก่อน
ฮะ
ก็เลยตอนนี้ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจค่ะ ในโพสต์ของคุณหมวยฟ้าเนี่ยเขาบอกเลยว่าเป็นคลินิกดังที่กำลังถูกฟ้องร้องเนี่ย
อุ้ยแถวไหน
คือเป็นคลินิกดังที่กำลังถูกฟ้องร้อง ก็เลยอยากให้เขารีวิว แก้ยกกระชับหน้าอกที่คลินิก แต่มันดันมีปัญหาค่ะเขาบอกว่าวิธีการทำของคุณโดนัทเนี่ยเขาบอกเอ้ยของคุณหมวยฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าทำเป็นแบบโดนัท แต่ว่ามันมีแผลที่เป็นปัญหาติดเชื้อแล้วก็ต้องให้คนไข้เนี่ยกลับไปที่คลินิกแล้วก็แก้ให้ใหม่ค่ะสุดท้ายเนี่ยคนไข้ที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าตื่นขึ้นมาพร้อมกับ หัวนมที่ถูกตัดออกไปโดยไม่บอกไม่กล่าวคนไข้ซึ่งก่อนหน้าที่จะเข้าไปทำการรักษาเนี่ยตรงบริเวณปานนมนะคะมันจะมีเนื้อตายสีดำนะเดี๋ยวเมื่อกี้มีภาพประกอบนิดนึงแต่ว่า
อ่า
ก็คือหลังจากการอักเสบครั้งแรก
ต้องขอเบลอภาพ ใช่ค่ะ มันจะกลายเป็นเนื้อตายสีดำที่เป็นสีดำไปหมดเลยปัจจุบันเนี่ยเเขาบอกว่าสี่เดือนเนี่ยที่ที่เป็นคนไข้คนนี้เขาอยู่แบบไม่มีปานนมนะไม่มีหัวนมแหละพูดง่ายๆแล้วก็อยู่กับพังผืดแล้วก็รอยแผลเป็นที่บริเวณรอบปานที่มันเขาบอกว่า ไอ้รอยแผลตรงนี้มันรั้ง สิ่งสำคัญก็คือผิวหนังที่เรียกว่าปานเนี่ยมันเสียหายไปหมดก็คือไม่มีตรงนั้นตรงนั้นเลยอ่ะ ไม่มีตรงไม่มีตรงบริเวณที่เป็นปานนม แล้วก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการฟ้องร้องค่ะแต่ว่าคลินิกเนี่ยเขาบอกว่าอันเนี้ยเจ้าของไม่ได้เป็นหมอหมอที่ทำก็คือเป็นหมอที่จ้างมา
อือหือ
นะคะแล้วก็เขาบอกว่าน่าจะเป็นหมอประจำคือใช้คำอันนี้มันก็คือเป็นการคิดไปของของของเจ้าของ
อ่า
โพสต์แหละว่าน่าจะเป็นหมอประจำเพราะว่าเป็นถึงศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางแล้วก็เคสเนี่ยเป็นเคสของน้องที่รู้จักกันมานานแล้วเขาบอกเขาเพิ่งรู้เขาก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่า น้องคนที่เป็นเคสเนี่ยเขาทักมาปรึกษาว่าอยากจะให้หา หมอมาช่วยแก้ไขให้หน่อยอืม จริงๆเคสเนี่ยเกิดกับผู้หญิงคนไข้ผู้หญิงอะนะคะตอนแรกหน้าอกอะก็เป็นปกตินั่นแหละค่ะแต่ว่าต้องการแก้ไขยกกระชับให้มันเล็กลงแต่พอไปทำก็เกิดติดเชื้อทีนี้น้องคนที่เป็นคนไข้เนี่ยเขาก็รู้สึกถึงความผิดปกติใช่ไหม
หมายถึงคนที่โพสต์
คนที่โพสต์เนี่ยคือค่น
ไม่ใช
ไม่ใช่เจ้า
คุณหมวยฟ้า
ไม่ใช่เจ้าตัว
ไม่ใช่เจ้าตัวเป็นอินฟลูด้านศัลยกรรมแต่ว่าน้องคนที่ทักเข้ามาเนี่ยเขาก็ทักเข้ามาว่าเอออยากจะให้ช่วยหาหมอมาแก้หน่อย
แก้
ก็คือหาสถานที่ทำศัลยกรรมเนี่ยมาแก้หน้าอกเขาหน่อย
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าน้องคนนี้ ตอนแรกหน้าอกเป็นปกตินะคะแต่ว่าต้องการแก้ยกกระชับให้มันเล็กลงแต่พอไปทำเนี่ยมันก็เกิดการติดเชื้อทีนี้น้องเจ้าตัวเขาก็เลยเริ่มรู้ถึงความผิดปกติทางหมอก็ให้ยามานะคะยารักษาแผลทำแผลสามวันจนมันเริ่มเยอะมากขึ้นก็เลยจิตตกคราวนี้เนื้อเริ่มตาย ปานเริ่มเป็นเนื้อดำก็คือเนื้อตายนะก็เลยต้องกลับไปที่คลินิกหมอก็เลยบอกว่าจะดูแลและแก้ไขทำการรักษา
อ่าฮะ
ทีนี้เขาบอกว่าต่อให้การรักษาแนวทางนี้จะต้องตัดของคนไข้ทิ้งก็จริงเนี่ยนะอันนี้คือคือความคุณหมวยฟ้าเขาโพสต์ไว้
อ่าฮะ
แต่ในแนวทางการแพทย์เนี่ยอย่างน้อยต้องให้คนไข้เซ็นยินยอมแล้วก็รับทราบถึงการรักษาแต่เนี่ยคุณหมวยฟ้าบอกว่าเขาไม่ได้แจ้งแล้วก็ไปตัด
อือฮึ
ปานปานหรือว่าหัวนมของน้องทิ้งทั้งที่น้องเนี่ยเพิ่งอายุยี่สิบห้า
อ่า
ปีแล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงทางสังคมเป็นคนดังด้วยเขาบอกอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย น้องจะเป็นยังไงคุณหมวยฟ้าเขาก็ทิ้งท้ายไว้แนวทางการรักษาต่อให้ใส่ซิลิโคนทำจุกปลอมขึ้นมาแต่ฐานบริเวณปานมันได้ตายไปหมดแล้วและการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยจะใช้ยังไงในเมื่อมันเป็นของปลอมที่เอามาเสริมให้ใหม่มันไม่มีความรู้สึกแล้วคือเขาพูดหมายถึงการต่อเส้นประสาทเนาะเวลาเราทำนมอะไรเงี้ย ส่วนทางด้านคลินิกตอนนี้ยื่นข้อเสนอให้ แค่จะจ่ายค่ารักษาที่จะไปทำใหม่ให้กับทางคนไข้ซึ่ง ซึ่งทางคุณคุณหมวยฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ไม่เคยรู้ว่าน้องเนี่ยไปทำหน้าอกที่นี่จนน้องทักมาปรึกษาเพราะอยากให้หาหมอช่วยอันนี้ก็คือเป็นโพสต์ของเขานะเป็น ตามโพสต์ของเขาเลยค่ะ นี่อ่ะก็เลยจะบอกว่าจริงๆเรื่องของการทำศัลยกรรมเนี่ย มันต้องมี second opinion มันต้องมี third opinion นะต่อให้อันเนี้ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเรื่องราวมันจริงๆแล้วมันเป็นไปตามนี้หรือเปล่าเพราะเราไม่ได้คุยกับเจ้าตัวเองโดยตรงใช่ไหมเราก็เลยไม่รู้ว่าเออหมอที่บอกว่าเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางอันนี้จริงหรือเปล่าอันนี้
เจ้าตัวเออ
มัน
ไม่รู้คือตัวตัวเราไม่รู้
ในฐานะที่แม่ก็ดูแลตรงนี้หนึ่ง
อืมอืม
คือที่แม่เคยบอกว่าเวลาเราทำศัลยกรรมอ่ะเราจะมาหวังพึ่งแค่หมอกับโรงพยาบาลไม่ได้บางทีมันขึ้นอยู่กับตัวคนไข้ว่าเราดูแลตัวเองดีแค่ไหน
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
เราเคยทำศัลยกรรมมาแล้วกี่ครั้ง
อืม
การผ่าตัดครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่
อืม
แล้วเคยทำผ่าตัดแล้วเคยมีปัญหามาก่อนหน้านี้ไหม
อืมอืมอืม
หรือว่าตัวเองเนี่ยโฟลว์มาตลอด
อืม
แล้วพอมาทำครั้งนี้แล้วมาเกิดปัญหาที่นี่หรือจริงๆแล้วตัวเองอะ เคยมีปัญหาไม่ได้โฟลว์มาก่อน
ใช่มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
มีปัญหามาก่อน
แล้วก็ไม่ได้แจ้งตรงๆหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้เราก็พูดกลางๆอะนะ
ไม่ได้แจ้งตรงๆหรือเปล่า อันนี้เราพูดกลางๆคือ คือบางคนพอเราฟังแล้วบอกอุ้ยโหที่นี่มันแย่หนึ่งถ้าหมอคนนั้นเป็นถึงขนาดหมอสัน
เฉพาะทาง
หมอศัลย์จริงเฉพาะทางเลยนะแม่
อืมเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางเขาอ่ะคือศัลยแพทย์ตกแต่งที่เป็นศัลยแพทย์เนี่ยมันก็มีหลากหลายเนาะ
ใช่ไหมแม่
เมืองไทยเนี่ยเขาก็อนุญาตให้ศัลยแพทย์เนี่ยสามารถทำตกแต่งเสริมความงามได้แต่จริงๆศัลยแพทย์ที่ตกแต่งเสริมความงามได้จะต้องมีใบที่เป็น plastic surgery อันนั้นก็คือศัลยแพทย์ตกแต่งเสริมสวยไง
อืม
จริงๆมันชื่อภาษาไทยมันจะแปลไปลักษณะนะว่าตกแต่งเสริมสวยคือไปดูใบได้เลยว่ามันจะเป็น plastic surgery อันนั้นคือตกแต่งเพื่อความงามโดยเฉพาะอะค่ะคือไม่ไม่ไม่เชิงว่าจะเป็นศัลยแพทย์ด้านอื่นๆแล้วมาตกแต่งเรื่องความงามที่พูดนี่ไม่ได้หมายความว่าหมอที่เป็นศัลยแพทย์จะทำความงามไม่ได้นะ
อืม
แต่บางทีถ้าต้องการความเฉพาะทางอะมันก็ต้องมีอ่ะวันนี้ไปปรึกษาหมอท่านนี้อีกวันลองไปปรึกษาอีกท่านหนึ่งดูดีไหมว่าแนวทางมันจะตรงกับใจเราหรือเปล่า
อืม หลายๆที่ ใช่แต่บางคนน่ะพอมีปัญหาออกมาพูดแต่อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้ที่ไปอ่ะ คืออันนี้เป็นเคสที่แพทแบบ เข้าใจได้ว่าหลายๆคนอย่างเงี้ย คือไปขอเขาทำ
อืม ไปไปเป็นรีวิว
ไปขอเขาทำ
เป็นเคสรีวิวนั่นแหละเขาพูด
ซึ่งจริงๆการไปขอหมายถึงว่ามันก็ไม่ควรมีปัญหาแต่พอมันมีปัญหาเขาก็ต้องดูแล
อืม เธอรู้ไหมจริงๆเคสรีวิวเนี่ยเขาต้องทำให้ดีที่สุดด้วยนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยอยากจะต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วยว่าเขาว่ายังไงเพ่ราะนี่มันเป็นฝั่งเดียว
จริง ใช อันนี้มันเหมือนว่าเราเป็นลูกค้าเนาะ
อืม
เราเป็นลูกค้าไปจ่ายตังค์ทำอ่ะ
อืม
หรือเปล่าหรืออะไรยังไงหรือจริงๆอ่ะเราเป็นเคสรีวิว
อืม
ที่ ที่ จริงแม่เคสรีวิวอ่ะหมอยิ่งต้องตั้งใจอ่ะไม่อยากไม่มีที่ไหนให้แต่ณวันนี้เราฟังคนโพสต์อ่ะคนโพสต์ก็ไม่ใช่เจ้าตัว คนโพสต์คือได้รับเรื่องจาก
ใช่ อีกคนนึงมาเป็นรุ่นน้องของของคนโพสต์ใช่คนโพสต์เป็น influ ด้านศัลยกรรม
ถูกไหมอ่ะสมมุติแพทมีปัญหา แพทอาจจะมีอะไรข้างหลังที่แพทไม่ได้เล่าให้แม่แอฟกับแม่ฟัง
ไม่ได้เล่าให้ตัวพี่หมวยฟ้า influ ฟังอันนี้ก็พูดกันตรงๆแต่ว่าอย่างว่าแหละพอมันเกิดปัญหาขึ้นแล้วเนี่ย
อืม
เวลาที่มันจะไปแก้เนี่ยจะไปแก้กับอีกหมอนึงเนี่ย หมอคนใหม่ที่จะแก้ให้เนี่ยเขาต้องมีเขาเรียก
เขาต้องรู้อะไรนะหลายๆอย่าง
เขาจะ
อันนี้คือหมอคนเดียวกันหรือเปล่ากับที่ทำกับพี่แก้
ตอนเนี้ยเหรอไม่ไม่เขามาทำที่นี่เนี่ยเพราะว่าเขาอยากจะกระชับให้หน้าอกเขาเล็ก
ไม่
อ๋อหมายหมายหมายถึงว่า
ลง ยังไม่ได้ยังไม่ได้แก้ยังไม่ได้แก้
ไอตอนติดเชื้อเนี่ยก็คือยังไม่แก้เลย
ยังไม่ได้แก้ก็คือมาทำตรงนี้แล้วก็ติดเชื้อเลย
แล้วก็ติดเชื้อเลย
ใช่แล้วก็ติดเชื้อเลย
เดี๋ยวนะ
ไม่แพทกำลังจะอธิบายแม่ว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนนี้เราไม่รู้เราไม่เคยนั่งสัมภาษณ์เขาทั้งสองฝั่งแต่คนที่มาเล่าคือคนกลาง
อืม อืม
ซึ่งคนนี้เขาเคยอาจจะทำมาแล้ว หรือเปล่า
หมายถึงน้องคนที่เป็นเคสเนี่ยนะอาจจะไปทำที่อื่นมาแล้ว
มาแล้วหรือเปล่าแล้วก็อยากจะทำอีกรอบ
อืม เออ
แล้วได้แจ้งหรือเปล่าว่าการทำครั้งเนี้ย
เออ
ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาไหมหมอคนที่ทำเคยรับรู้ไหม
อืม อืมอืม
แล้วหมอไปตัดปานนมเขาอะ
อืม
หมอแจ้งเขาหรือเปล่า
อืม
ว่ามันมีเนื้อตาย
อืม
ต้องตัดได้แจ้งเขาไหม
อืมแต่ คือในเนี้ยเขาบอกว่าไม่ได้แจ้ง ในเนี้ยนะ
นี่ไง
อันเนี้ยไม่ได้แจ้งแต่ว่า
ในเนี้ย
แค่อยากรู้ว่าอะตอนที่ผ่าตัดครั้งแรกยกกระชับใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นก็ติดเชื้อ
อืม
แล้วพอติดเชื้อ แล้วนี่ไงก็คือผ่า
หมอเดียวกันหมอ
หมอเดียวกัน
หมอเดียวกันแต่ก็คือผ่าครั้งที่สอง
เดียวกัน ใช่
ผ่าครั้งที่สองเนี่ยคือมีการตัดเนื่องจากว่าผ่าครั้งแรกมาเนื้อมันตาย
อืม
อันนี้จริงๆแล้ว
จริงๆการการเนื้อ
เขาเห็นตั้งแต่แรกว่าเนื้อตายเขาก็ต้องให้คำแนะนำแล้วล่ะว่าทางเลือกมีอะไรบ้าง
ต้องคุยกันต้องคุยกัน
ก่อนผ่าตัด
แล้วก็ต้องเลาะเอาคือจริงๆเรารู้อยู่แล้วถ้าเนื้อตายมันก็ต้องถูกเลาะเอาออก
มันก็ต้องเอาออก
อันนี้แพทถามจริงๆคือมันต้องแจ้งเราก่อนไหมว่าเฮ้ยเนื้อมันตายแต่ถ้าเราบอกว่าไม่เนื้อตายก็เก็บไว้ก็ไม่ได้อยู่ดีถูกไหมแม่
มันจะมีวิธีนี้แม่เข้าใจว่าเขาจะต้องพูดว่าเนื้อตายเนี่ยต้องตัดออกแล้วเดี๋ยวตกแต่งทำหัวนมใหม่
คือหนูก็รักปานนมอ่ะ
ลักษณะมันจะต้องเป็นอย่างนั้นอ่ะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์จะต้องเป็นอย่างนี้
คือสุดท้ายยังไงต้องเอาเนื้อที่ตายออกอยู่ดี
ใช่ทีนี้พอตกแต่งทำหัวนมใหม่เนี่ยมันก็อยู่ที่ว่า
อืม
คนไข้เนี่ยเขาจะรับได้หรือเปล่าเพราะจริงๆการตกแต่งทำหัวนมใหม่ถ้าเป็นศัลยแพทย์เฉพาะทางเขาต้องต่อเส้นประสาทได้
อืม แต่อันนี้คือเขาตัดออกไปแล้วเขายังไม่แต่ง
ยังไม่ทันได้ตกแต่งก็ไม่รู้ว่ามันจบตรงไหนอาจจะทะเลาะกันก่อนหรืออะไรก่อนก่อนเราก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันต้องไปจนสุดทางอะแหละไปจนสุดทางด้วยกัน
ยังไม่ทำ อืมคือจริงๆเราก็ก็แก้ได้
อืม
แต่อันนี้เราไม่ได้รู้รายละเอียด
คือเออคือคืออย่างแรกอะหมอเขาแจ้งหรือเปล่าว่าเขาต้องตัดไม่ใช่ว่าหลับไปในช่วงที่กำลัง
เราคือมัน ใน เป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้ไหม
เป็นไปไม่ได้ ใช่ก่อนที่จะเข้าไปทำการผ่าตัด
อืม
หรือหรือไม่งั้นเขาจะเขาจะมีประโยคนึงเลยว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาขอให้คนที่แบบว่าเป็นคนสนิทอ่ะจะเช่นเป็นอะไรสามีแม่
ตัดสินใจ
หรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยเป็นคนตัดสินใจแทนเขาจะต้องเซ็นตรงนั้น
เพราะว่าเท่าที่คนโพสต์อ่ะคนพี่ที่โพสต์อ่ะเขาบอกว่าไม่ได้แจ้งน้องนะเหมือนว่าน้องคนเนี้ยเหมือนก็จะไปรับการรักษาไอ้แผลที่มันติดเชื้อนี่แหละแต่พอตื่นขึ้นมาแล้วหมอก็บอกว่า
อืม อืมอืมอืม
ได้ทำการผ่าตัดเออได้ได้ทำการตัด อะไรนะเนื้อตายออกนะเขาก็เอ้า ตายแล้วปานนมฉันหายทำไมไม่แจ้งก่อนผ่า
นี่เขาเขียนอย่างนี้
อย่างนั้นนะแม่
อันนี้เขาบอกลักษณะว่าอันนี้เขาเป็นคนคนอื่นไงเขาไม่ใช่เจ้าตัว
อืมอืมอืม
คือเขาหมายความว่าในแนวทางการแพทย์เขาบอกว่าต่อให้การรักษาแนวนี้จะต้องตัดของคนไข้ทิ้งจริงแต่ในแนวทางการแพทย์อย่างน้อยต้องมีคนไข้ต้องมีให้คนไข้เซ็นยินยอมและรับทราบถึงการรักษาแต่นี่ไม่ได้แจ้งความหมายคือตอนเซ็นยินยอมให้รับการรักษาเนี่ยเซ็นยังไงลองไปอ่านรายละเอียดนั้นดูเพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็แต่นี่ไม่ได้แจ้งคือในการเซ็นนั้นน่ะมันบอกอยู่แล้วหรือเปล่าว่าให้หมอเป็นคนตัดสินใจอันนี้ไม่รู้มันแล้วแต่สถานที่ไงมันแล้วแต่สถานที่ไงแล้วก็นี่บอกแต่นี่ไม่ได้แจ้งและไปตัดของน้องทั้งที่น้องเพิ่งอายุ
อ๋อ
ยี่สิบห้า ปีเป็นคนมีชื่อเสียงทางสังคมลองไปดูรายละเอียดตรงนั้นนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เราบอกไม่ได้
บอกไม่ได้เลย
เออแต่อย่างเนี้ยพอมามีเคสมาอันเนี้ยเราก็จะบอกว่าจริงๆการทำศัลยกรรมอ่ะ มันก็ไม่ได้สวยไปทั้งหมดอย่างที่คุณเห็นในภาพรีวิว
ใช่ก็คิดอย่าง
มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอ่ะ
หรอกนะ มันไม่ได้ง่ายกว่ามันจะออกมาถึงขั้นตอนนั้นน่ะโหมันผ่านหลายด่านมากเราอยู่ตรงนี้เราก็รู้เราก็รู้กันเราก็เห็น
จริง แม่หนูปรึกษาแม่กี่กี่วันกี่เดือนกี่ปีจนวันนี้ยังอยู่ที่เดิมเพราะว่า
ถูกถูก
ไอ้ second opinion นี่แหละแล้วร่างเราด้วยเราต้องประเมินร่างเราด้วย
แบบว่า ใช่เราต้องรู้เราด้วยใช่
แต่ละคนเนาะ
ไม่เหมือนกัน
ถามทุกวัน
ไอ้ที่เขาจะมาพูดว่าคนนั้นสวยมากเลยนะคะแบบไม่มีรอยแผลรอยเขาผ่านการมีมาก่อนแล้วมันค่อยๆฮิวตัวเองตัวตัวเขาเนี่ยฮิวตัวได้หรือไม่งั้นก็คือคนนี้ไม่มีรอยช้ำไม่มีเพราะว่าเขาดูแลตัวเองก่อนที่เขาจะเข้าผ่าตัดเขางดวิตามินเขากินน้ำฟักทองฟักทอง เราต้องไปดูตรงนั้นด้วยแล้วบางทีตัวเราอาจจะเป็นคนที่เป็นเป็นแผลง่ายเป็นคีลอยด์อยู่แล้วอันนี้ต้องปรึกษาหมอเพราะบางคนเนี่ยเป็นแผลง่ายมากเปิดมาเสื้อผ้าทั้งตัวเนี่ยวันนี้เห็นเป็นแผลเป็นอย่างเงี้ย
จริง
อันนั้นก็ไม่แนะนำให้ทำไม่ใช่คือจะทำทำทำแล้วก็เอาแผลหลังหูเดี๋ยวแผลหลังหูแล้วก็อยู่จะมามัดผมเปิดสวยๆแบบแป้งนี่ก็ไม่ได้แล้วนะ
เห็นไหมมันต้องดูหลายปัจจัย
เนี่
อุ้ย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 
ยโอ้ย อันนี้อะไรคะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เอาอยู่ๆก็ขิงกันเออ
อุ้ยอะไรอ่ะ
อย่างนี้ไงแม่ก็เลยจะเล่าให้ฟังว่ามันต้องมีเวลาไปทำศัลยกรรมอ่ะมันต้องดูตัวเองด้วยดูคุณหมอด้วยนอกจากจะดูหนึ่ง
ยังไงคะ
สอง สาม สี่ที่เขาเตือนกันมาแล้วตามโซเชียลลองไปถามซิว่าอีกท่านหนึ่งว่ายังไงอีกท่านหนึ่งว่ายังไง
ไม่ต้องศัลยกรรมนี่นะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะถามเลยว่า worst case คืออะไรเพราะเราต้องเผื่อใจไว้ว่าเผื่อเราเป็นอันนั้น
ที่สุด
อืม
worst case เรารับได้ไหม
ก็คือมีคนหายแล้วก็เจ็ดวันก็ดีแล้ว แล้วมีใครที่แบบว่า
ที่แบบเดือนหนึ่งไหมคะอย่างเงี้ยเราก็ต้องเผื่อ
แล้วหมอก็หันมาว่าอืมก็อาจจะมีหนูเนี่ยแหละ
เออ
อ่ะเห็นไหม จบ
เราจะได้เข้าใจกันไว้ก่อน
นี่ขนาดไม่ศัลยกรรมแค่จะฉีดฟิลเลอร์ถามห้าหมอ
เออเข้าใจเพราะเราแพ้ง่าย
เพื่ออยาก เรามันทำง่ายเราก็ต้องถามว่า
อืม
คนนี้เขาบอกเลยว่าโอเคไม่ยังไม่ยังไม่แนะนำบางคนบอกอัดไปเลยอย่างเงี้ย
ไม่ได้
เราก็ต้องมานั่งวิเคราะห์
บางทีมันก็เป็นธุรกิจจ๋าไปนิดนึงอันก็พูดกันตรง
บางคนบอก อัดเลยอัดบางคนบอกว่า ไม่ต้อง
ๆอืม
หมอว่ายัง
อืม
บางคนบอกดึงเลย
อืม
ทำเลย
ไม่ต้อง
อ๋อบางคนบอกดึงเลยบางคนบอกว่าอืมหนูจะยิ่งเถิกไปใหญ่นะลูก
แล้วนี่จะบอกว่าอย่างบางคนเนี่ยที่เขาทำมาเขายังฮิวไม่เสร็จอย่าเพิ่งไปแบบอุ๊ยทำไมเป็นอย่างนี้
อ๋อเอออันนี้ดีนะอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่ง
อันนั้นน่ะ
เธอรู้ไหมว่าเขายังอยู่ระหว่างการฮิวตัวเองหมายถึงการดูแลรักษาตัวเองอยู่คนอะไรมาทำเดือนสองเดือนให้เขาสวยเป๊ะปัง
ที่แบบ ชอบวิพากษ์วิจารณ์
การทำศัลยกรรมมันต้องสามเดือนหกเดือนแปดเดือนปีหนึ่งบางคนทำจมูกสองปีถึงเป๊ะอะ
ปีนึงอ่ะ
จริง
แต่ว่าตัวเจ้าตัวเขารู้ไงเพราะฉะนั้นก่อนที่จะถึงสองปีไม่เห็นสวยเลยทำไมไม่สวยเลยแบบ
ไม่ไม่คอมเมนต์ส่วนใหญ่เป็น อุ้ยเมื่อก่อนสวยกว่านี้อีกเอ๊ะ
สวยกว่านี้
ซึ่งเรา
เอางี้คนคอมเมนต์น่ะไม่ทำหรอก คนที่เขารู้เรื่องนี้กันเขาไม่คอมเมนต์กันแบบนี้
เพราะเราเข้าใจ
เขาก็ต้องให้กำลังใจกันเพราะว่าคนที่คอมเมนต์แย่ๆไม่มีใครทำหรอก
อืม
หมายถึงว่าไม่ใช่คนทำไม่ใช่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเราเออต้องพูดแบบนี้
อืม
นะจ๊ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝากบอกสำหรับน้องที่เป็นเคสหรือว่าอะไรด้วยบอกว่าเดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันไอ้เรื่องจะฟ้องล้มฟ้องร้องไปดูว่าเอ๊ะตรงที่เซ็นน่ะมันเป็น
อ๋อ
เอาจริงๆถ้าสมมุติว่าถ้าโรงพยาบาลคลินิกโรงพยาบาลเขา
แบบนู้นแบบนี้หรือเปล่าพี่ก็ไม่ไม่แน่ใจ
ผิดจริงอ่ะ
อืม
เขาก็ต้องรับผิดชอบเต็มที่
โอ้เขากลัวเขาเสียชื่อจะตาย
ถูกไหมแม่อืม
อืมแต่ละที่เขากลัวเขาเสียชื่อจะตายและอีกอย่างหนึ่งก็คือจะไปให้หมอใหม่อ่ะหมอใหม่หมายถึงหมออีกท่านหนึ่งในการแก้คุณหมอท่านใหม่เอาบอกตรงๆเลยนะเราเราก็เบื้องลึกเบื้องหลังท่านก็ไม่ได้อยากแก้ให้หรอก
ได้ไหม อ่ะบอกกันมาแม่
จริง
ค่ะเพราะอะไรรู้ป่ะ
คุณหมอบางคนเขามีเงื่อนไขเลยเนาะว่าเขาไม่ทำเขาไม่รับงานแก้
ใช่ เขามาพอเรามาจบเสียมาจบที่เขาไง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอท่านไหนทำให้ท่านนั้นแก้
อืม
ดีกว่าคุยกันจนถึงจบจนจบกระบวนการเลยดีกว่า
อืมอืมอืม
จะไปมีเรื่องมีราวกัน
ก็ถือเป็นอุทาหรณ์ช่วงนี้เพราะว่า อันนี้มันเหมือนเป็นช่วงซีซั่นนี้นะก่อนปิดปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยหยุดยาวคนจะทำเยอะ
คนทำเยอะ คนทำเยอะ
ช่วงนี้เป็นเนาะ
อ่า
คลินิกที่โรงพยาบาลหรือคนน่าจะเยอะนะคะ
ใช่ใช่
อืม
เดินสวนกันก็ไม่ต้องทักนะต่างคนต่างเข้าห้อง
อืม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 
อืม
ไอ้ยมาทำอะไรอ่ะ
เอาทักไม่ได้หรอเป็นแบบ
<laughs>
อุ๊ย
เจ๊เอ๋ นั่นแน่
อะไรแบบนี้
อุ๊ยเราจะหายพร้อมกันใช่ไหม
เออ เราจะหายกันพร้อมกันเราจะหายพร้อมกันหมายถึงหายจากการคิวตัวเองนะพร้อมกัน
อ่ะแต่อันเนี้ยดีแล้วล่ะค่ะอย่างน้อยก็เป็นอุทาหรณ์ให้เราแบบว่ารอบคอบเนาะก่อนที่เราจะผ่าตัดทำอะไรอยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะเราอยู่ตรงเนี้ยคนชอบพูดเยอะนะว่าอ๋อใช่สิมีเงินก็สวยได้
อืม
ไม่
อืม
ไม่จริงเลยนะคะ
ได้จ้ะ
ไม่ใช่แค่มีเงินก็สวยได้
อืม
มันอาศัยแบบทุกๆอย่างเลยเนาะแม่เนาะมันต้อง
มันต้องมีข้อมูลทัศนคติ
อืม
ความคิดที่ดีด้วยไอ้จริงๆอืม
ใช่ คุณหมอที่เราเลือกนอกจากฝีมือแล้วต้องมีแบบ ความเออที่มันตรงกับเรา
มูด
ความเป็นศิลปิน
บางทีสวยเราสวยเขาก็ไม่เหมือนกันอันเนี้ย
ใช่